สวัสดีวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่พาทุกท่านมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มของตัวเลข ของหวยไทย ลาว และฮานอย โดยใช้คณิตศาสตร์สถิติย้อนหลังและโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการวิเคราะห์หาผลลัพธ์กันนะครับผม โอเค ก่อนเข้าเนื้อเรื่องนะครับ ขอขึ้นคำเตือนนิดนึง หวยและลอตเตอรี่เป็นเลขสุ่มโดยสมบูรณ์นะ ไม่มีวิธีการคำนวณ แบบใดในโลกที่จะ สามารถคำนวณตัวเลข หวยให้ออกมาได้ถูกต้องแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือใกล้เคียงอย่างมากๆนะครับผม และคลิปวิดีโอที่ผมจัดทำขึ้นนี้ก็เช่นกันครับ ซึ่ง ผมไม่สามารถการันตีผลลัพธ์ใดๆให้ท่านได้นะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นการจัดทำขึ้นเพื่อเป็นการทดสอบเรื่องของสถิติ นะครับ หลักสถิติและ วิธีการคำนวณในทางคณิตศาสตร์ และใช้ โปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการ วิเคราะห์หาแนวโน้มของผลลัพธ์เท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นการเล่นสนุกด้วยร่วมกันนะ และ ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณอย่างสูงในการรับชมคลิปวิดีโอของผมด้วยนะครับผม มา มาเข้าเรื่องกัน วันนี้วันที่ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะ เป็นคิวของหวยฮานอยนะครับ ฝั่งซ้ายมือคือหวยฮานอยงวดนี้ก็คืองวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ออกไปแล้วนะส่วนฝั่งขวามือก็คือคอนเทนต์ที่ผมได้ทำการวิเคราะห์เอาไว้ นะสำหรับการ วิเคราะห์แนวโน้มผลลัพธ์ของหวยฮานอยในงวดวันนี้นะครับผม
สวัสดีวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ผมขอกระโดดข้ามไปที่ สรุปผลท้ายคลิปเลยนะ มา ฝั่งขวามือนะมีสูตรการคำนวณที่เป็นสูตรสีเขียวและสูตรสีฟ้านะก็คือมีสองวิธีการในการคำนวณเนาะ ส่วนฝั่งซ้ายมือเรามาดูเลขรางวัลที่หนึ่งก่อนแล้วกันเนาะเลขที่ออกก็คือ ห้าหนึ่งหกสองเจ็ด ห้าหนึ่งหกสองเจ็ด นะครับ เราจะทำการเปรียบเทียบรางวัลที่หนึ่งกับวิธีการคำนวณในสูตรสีเขียวก่อนเนาะ เราไล่กันที่ลำลำดับเลยนะครับ ห้าหนึ่งหกสองเจ็ด เท่าที่ดูก็คือคร่าวๆนะ ก็คือไม่ตรงแหละ นะผลการเปรียบเทียบก็คือไม่ตรง นะเพราะฉะนั้นผมจะขอกระโดดข้ามไปที่ ไปเปรียบเทียบกับ วิธีการคำนวณในสูตรสีฟ้าต่อเลยนะ ห้าหนึ่งหกสองเจ็ด ห้าหนึ่งหก สองเจ็ด หกสองเจ็ด อืม รางวัลที่หนึ่งทั้งสองวิธีในการคำนวณนี้ก็คือไม่ตรงนะครับ เพราะฉะนั้นผมกระโดดข้ามไปที่ รางวัลพิเศษต่อเลยดีกว่า ไม่อยากอยู่นาน นะครับ รางวัลพิเศษฝั่งซ้ายมือเลขที่ออกก็คือ ศูนย์สองห้าแปดสาม ศูนย์สองห้าแปดสาม ไหนเรามา ไล่เปรียบเทียบกับสูตรการคำนวณในแบบสูตรสีเขียวก่อนเนาะ ศูนย์สองห้าแปดสาม ห้าแปดสาม เอาละผมเจอจุดที่น่าสนใจอยู่สองตัวนะ ก็คือสองตัวบนนะ เนี่ยวิเคราะห์แนวโน้มเอาไว้ว่ามันจะออกเป็นแปดเก้าแต่มันออกเป็นแปดสาม สองตัวบนนะครับ <laughs> เห็นไหม เนี่ยลำดับที่สาม กับลำดับที่เจ็ด วิเคราะห์ว่าเป็นแปดเก้าแต่ออกแปดสาม <laughs> อ่า เนาะ ก็ตามนั้นแหละ <laughs> ต่อไปเรามากระโดดมาข้ามอ่าข้ามมาเปรียบเทียบกับวิธีการคำนวณในสูตรสีฟ้ากันดีกว่า ศูนย์ สอง ห้า แปด สาม ศูนย์ สอง ห้า แปด สาม ก็เท่าที่ดูแล้วมันไม่ออก ก็คือผลการเปรียบเทียบมันไม่ตรงแหละ นะพูดตรงๆก็คือมันไม่ตรง <laughs> นะครับผมเพราะฉะนั้นไป เราไปที่การคำนวณผลในงวดถัดไปกันดีกว่า ผมทำการกดรันโปรแกรมนะครับและกดเลือกที่เมนูสามเพื่อทำการวิเคราะห์แนวโน้ม ในงวดถัดไปกัน นะ โอเค เราไปดูดูที่ตารางสรุปผลกันเลยดีกว่า ตารางสรุปผลก็มีสองรางวัลเนาะสำหรับ เลขฮานอยก็มีรางวัลที่หนึ่งกับรางวัลพิเศษ เรามาดูที่รางวัลที่หนึ่งกันก่อนเลยละกัน ด้วยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียวห้าหลักทั้งหมดสิบชุดตามนี้นะ หรือที่ผมพูดง่ายๆก็คือ สูตรสูตรการคำนวณในในสูตรสีเขียวแหละ นะ ต่อไปมาดูด้วยการคำนวณในแบบ frequency หรือวิธีการคำนวณในสูตรสีฟ้าแหละที่ผมเรียกเมื่อกี้นะ เราก็ได้เลขสีฟ้าห้าหลักทั้งหมดสิบชุดเช่นกันนะ และเหมือนเดิม ลำดับก็เรียงตั้งแต่เปอร์เซ็นต์ ความเป็นไปได้ในทางสถิติตั้งแต่มากที่สุด มาหาน้อยที่สุดตามนี้เลยนะ ต่อไปเรามาดูที่รางวัลพิเศษ ด้วยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราก็ได้เลขสีเขียวห้าหลักทั้งหมดสิบชุด และด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้าห้าหลักทั้งหมดสิบชุดเช่นกันเนาะตามนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอ สวัสดีครับ